สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันยี่สิบสามนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับวันนี้เป็นวัน เลือกตั้งด้วยใช่ไหมลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในประเทศของเราพี่น้องก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเลือกคนดีเข้าสภาเลือกคนที่เราเห็นว่าเหมาะสมนะครับ เราก็ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมและด้วยความ บริสุทธิ์ใจนะครับก็ขอให้เราได้ไปทำหน้าที่ของเราในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศชาตินะครับอันนี้ก็ขอพี่น้องอย่าลืมที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับในวันนี้วันนี้เองพระศาสนจักรก็ให้เราคิดถึงนักบุญโทมัสนะครับสาวกนะครับ ใน รายละเอียดนั้นก็มีบอกว่าชื่อโทมัสแปลว่าฝาแฝดเป็นหนึ่งในข้าสาวกสิบสององค์ของพระเยซูเจ้าเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับบทบาทของท่านมีปรากฏในพระวารสารนักบุญยอห์นเช่น เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงยอมเสี่ยงภัยไปปลุกลาซารัสให้กลับคืนชีพทั้งๆที่พวกยิวกำลังหาโอกาสจะเอาหินขว้างพระองค์ให้ตายโทมัสก็กล่าวด้วยใจเด็ดเดี่ยวว่า พวกเราจงไปด้วยกันกับพระองค์เถิดเพื่อจะได้ตายกับพระองค์โทมัสเป็นคนนิสัยขี้สงสัยเชื่อยาก จึงมักจะถามไถ่ให้แน่ชัดหรือหาประจักษ์พยานมายืนยันอยู่เสมอเช่นเมื่อพระเยซูตรัสว่าในบ้านพระบิดามีที่มีอยู่ ที่มีอยู่มากมีที่อยู่มากมายเราจะไปเตรียมที่ให้ท่าน ที่ที่เราจะไปนั้นพวกท่านรู้จักหนทางแล้วโทมัสก็สอดถามขึ้นมากลางคันว่าพระอาจารย์พวกเรายังไม่รู้เลยที่ที่พระองค์จะไป เลยและจะอยู่จะรู้หนทางได้อย่างไรพระเยซูเจ้าจึงตรัสพระวาจาเป็นอมตะว่า เรานี่แหละคือหนทางความจริงและชีวิต และที่โด่งดังที่สุดก็คือเหตุการณ์ที่เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพ และทรงปรากฏมากับบรรดาข้าสาวกให้เห็นโทมัสไม่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเมื่อพวกข้าสาวกพากันเล่าให้ฟังและยืนยันว่าเป็นความจริง หัวเด็ดตีนขาดโทมัสไม่ยอมเชื่อบอกว่าถ้าไม่เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ไม่ได้เอานิ้วแยงรอยแผลที่พระสีข้างของพระองค์แล้วฉันจะไม่ยอมเชื่อ เป็นอันขาดล่วงไปแปดวันพระเยซูคริสต์เจ้าทรงปรากฏมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้โทมัสอยู่ที่นั่นด้วยพระองค์จึงแสดงรอยตะปูที่พระหัตถ์ให้โทมัสดูและทรงเชิญให้โทมัสเอานิ้วมาแยงรอยแผลที่พระสีข้างของพระองค์นั่นแหละโทมัสจึงยอมเชื่อและร่ำระลักกล่าวออกมาว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าข้าแต่พระเป็นเจ้าของข้าพเจ้า แต่ความหัวดื้อเชื่อยากของโทมัสก็เป็นผลดีในแง่ที่ว่าคนหัวดื้อและเชื่อยากนั้น เมื่อปักใจเชื่ออะไร แล้วก็สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งนั้นต้องเป็นความจริง ชื่อของโทมัสมีปรากฏครั้งสุดท้ายเมื่อออกไปจับปลากับเปโตรและอัครสาวกอื่นๆอีกห้าคนแสดงว่าโทมัสก็มีอาชีพเป็นชาวประมงเหมือนกัน ตามความเชื่อถือแต่โบราณกล่าวว่าโทมัสออกเทศนาสั่งสอนในแถบเปอร์เซียและล่วงเลยเข้าไปในประเทศอินเดียมีกลุ่มคริสตชนหลายกลุ่มที่อ้างว่าสืบสายความเชื่อมาจากนักบุญโทมัสจนถึงทุกวันนี้เชื่อกันว่าโทมัสได้พลีชีพโดยถูกศัตรูประหารด้วยหอกรูปเคารพของท่านจึงมีหอกอยู่ในมือเป็นเครื่องหมาย ตามตำนาน ขานกล่าวกันมายังเล่าว่าเมื่อมารดามาริยา เมื่อพระมารดามาริยาสิ้นชีวิตนั้นโทมัสไม่ได้อยู่เหมือนกันพอทราบข่าวโทมัสก็รีบกลับมาและได้ขอเปิดคูหา เพื่อให้ได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ไม่ได้พบสิ่ง แต่ก็ได้พบสิ่งอัศจรรย์คือคูหาก็ว่างเปล่าไม่มีร่างกายของพระนางปรากฏอยู่เลยจึงเป็นจุดจุดเริ่มต้นของความเชื่อว่า พระมารดามารีนั้นได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณครับพี่น้องนี่คือนักบุญโทมัสที่เราคุ้นเคยได้ยินบ่อยๆโดยเฉพาะเรื่องการที่ไป พบพระเยซูแล้วก็ขอพิสูจน์ว่าพระเยซูได้กลับเป็นขึ้นมาจริงๆแล้วก็ผลสุดท้ายแล้วก็เป็นนักบุญโทมัสนี่เองที่ รู้ข่าวว่าแม่พระ ได้ สิ้นพระชนม์แล้วก็ ไปเพื่อจะได้ตอนนั้นไม่อยู่ที่นั่นใช่ไหมตอนนี้สิ้นก็อยากจะไปเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายไปขอเปิดดูในพระคูหาว่าเปิดดูไม่เจอพระศพของแม่พระแล้วแล้วตรงนี้เองจึงเป็นที่มาของความเชื่อของพี่น้องที่เป็นคาทอลิกก็บอกว่า นี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่แม่พระนั้นได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณในวันที่สิบห้าสิงหาที่เราฉลองกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้อง โทมัสเป็นคน ลักษณะแบบตรงไปตรงมาใช่ไหมและต้องรู้จริงต้องเห็นจริงต้องพิสูจน์อะไรต่างๆได้ด้วยตัวเอง และถึงจะ ยอมรับได้นะครับนี่ก็เป็นนิสัย ของท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อคนมาพูดอะไรก็เชื่อหมดก็ไม่ใช่ ถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมก็ดีแต่ในเวลาเดียวกันเมื่อท่านเชื่อแล้วท่านก็ มั่นใจแล้วก็ยอมตายแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเป็นพระสาวกที่เข้มแข็งคนหนึ่งที่ออกไปประกาศข่าวดีต่างๆเกี่ยวกับพระเยซูเจ้านะครับนี่ก็คือลักษณะของนักบุญโทมัสเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันพระเจ้าก็ขอให้นักบุญโทมัสเสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อเราทุกคนจะได้มีความซื่อสัตย์มั่นคงมีความกล้าหาญและมีความซื่อตรงต่อหน้าที่ของเราในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด